ส้มตำที่นี่แซ่บมาก ถึงแล้วค่ะกับรีสอร์ทบลูสกายนะคะ เดี๋ยวไปรอเช็คอินกันค่ะ ทุกคนหลังจากที่เรานะคะไปเช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาจองร้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะเลือกมุมสำหรับดินเนอร์นี้นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสิคะโอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ คือแบบดีสุดๆเลยค่ะทุกคน ต่อมานะคะเราจะไปที่ villapason กันค่ะ วันนี้จะมาทานกาแฟกับขนมนะคะ ระหว่างรอเวลาค่ะ โอ้โห ดูวิวสิคะทุกคนสวยมาก เป็นทุ่งแบบทุ่งกาแฟและทุ่งหญ้าดูบรรยากาศรอบๆ โอ้โห และกาแฟสตาร์บัคนะจ๊ะ ดูบรรยากาศจ้ะ ดีมากๆค่ะ แต่ว่าร้อนนิดนึงนะคะ ช่วงเย็นมานั่งก็คงโอเคค่ะ อันนี้รอเวลานะคะ อันนี้ถึงห้องแล้วนะคะ ห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชูห้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องเป็น Type Family Room นะคะ ก็จะเป็นแบบสี่คนเนาะ ก็จะเป็นสองชั้นค่ะ อันนี้จะเป็นเตียงข้างล่างค่ะ ข้างบนจะเป็นเตียงที่เป็น
มีสองชั้นเนาะสำหรับสี่คนแล้วก็
ฟูกกับพื้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันค่ะโอ้โหบรรยากาศคือ
นี่ตื่นมาทุกคนดูนะคะ บรรยากาศคือแบบอยาก
Wake up like this?
ทุกวันเลยค่ะ ดีสุดๆเลย
ช่วงหาทำนะคะ ซื้อมาแล้วก็หักแล้วค่ะ อันนี้ก็จะไปถ่ายปราสาทกับบรรยากาศรอบๆกันนะคะ มีรถฟักทองค่ะ อันนี้คนก็ค่อนข้างมีนะคะ อันนี้บรรยากาศดีก็คือไม่ร้อนเกินไปค่ะ เราก็จะมาถ่ายในสวนกันมีเดอะเมสนะคะ ให้วิ่งเล่น แล้วก็จะมีเป็นสวนตรงนี้ค่ะ สวยมากๆเลยทุกคน ได้หลายรูปอยู่ค่ะในมุมนี้เนาะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เหมือนอยู่แบบฝรั่งเศสอะไร
คือบรรยากาศคือแบบดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนดูกี่วิวอะ
กำลังหาน้องไม่เจอค่ะไม่อยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ยค่ะ
ที่มุมที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นแนวเจ้าหญิงเนาะ คือต้องนั่งรถฟักทองค่ะ ก็เลยมาเลือกมุมนี้เนาะ ดูอ่ะเหนื่อยกันแล้วค่ะ เราจะไปทานอาหารแล้วนะคะ เราจะวิ่งขึ้นไปแล้วค่ะ เราหิวกันมากเลยค่ะ ก็ทานแบบไม่ได้ถ่ายอะไรมากเนาะ
อ่ะอีกเสร็จแล้ว
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตื่นไปแต่เช้านะคะ ไปดูหมอกกันค่ะ ไปดูว่ามีไหมอ้าวสรุปไม่มีค่ะ เราก็เลยไปหาร้านกาแฟนั่งนะคะ ก็เลยเป็นเซ็งนิดนึงค่ะ อุตส่าห์จัดเต็มมานึกว่าบรรยากาศจะหนาวเนาะ คือไม่ได้หนาวเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เจอหมอกก็คือเศร้าไป แต่ก็ได้วิว เอ่อ เป็นร้านกาแฟที่นี่นะคะ เป็นร้าน ร้อยแปดสิบ all day all season ที่นี่ก็จะเป็นที่พัก แล้วก็เป็นร้านกาแฟนะคะ ก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันเยอะอยู่ค่ะ แล้วค่ะทุกคน อันนี้เราจะมาทานอาหาร breakfast ที่โรงแรมกันนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ โอ้โห ดีสุดๆเลยค่ะ feel แบบอยู่ต่างประเทศสุดๆเลย แล้วเดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันนะคะ มีอะไร อันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีเป็นพวกข้าวต้ม มีพวกแบบผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกให้เลือกมากมาย แล้วเดี๋ยวดูวิวกันนะทุกคน คือมันดีมาก คือแบบอยากกินข้าวแบบตื่นมากินนี้ทุกวัน ดูทุกคนดูดีวิวภูเขา คือฟินปานี้ข้าวต้มนะคะ แล้วก็จบด้วยผลไม้เบาๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่ไหนต่อ จะไปคาเฟ่กันต่อค่ะ คาเฟ่ที่นี่คือสวยมากๆเลย เป็นแบบ เป็นมือพระพุทธ คล้ายๆมือพระพุทธเจ้า แล้วคือวิวแบบ ร้อยแปดสิบ องศา นี่ก็ทานเฟรนช์ฟรายเบาๆนะคะ ดูทุกคนดูวิวตรงนี้สวยมากทุกคน คือห้ามพลาด แล้วคือเป็นวิวแบบร้อย สามร้อยหกสิบ องศาทุกคน คือหมุนรอบไปเลย แต่ว่าทางขึ้นมาก็จะลำบากนิดนึง ต้องนั่งรถขึ้นมานะคะ นะคะ ดูสิ หาทำกันสุดๆเลยค่ะ ถึงขั้นโยนหมวกนะ ก็มาทานข้าวกันที่ครัวเขาค้อค่ะ ใครมาที่นี่ห้ามพลาดนะคะ
That is why all the girls in town follow you all around,
เนี่ย
just like.
ก็กลับมาอีกครั้งกับที่ villapason นะคะ เรามาทานแจ่วฮ้อนกันค่ะ ที่เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เพราะว่าที่พักเต็มค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน คือแบบดีสุดๆ ใครมาเขาค้อคือห้ามพลาดเลยนะคะ วิวดีแสงดีที่สุดเลยค่ะ เป็นเมนูแจ่วฮ้อนนะคะ ก็มีพวกส้มตำเป็นแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วแจ่วฮ้อนราคาแค่แบบเริ่มต้นแค่สี่เก้าเก้าคือนี่ทุกคนดู เห็นไหมน่ากินสุดๆเลย ร้อนๆเลยค่ะแบบบรรยากาศคือดีมาก จริงๆถ้าได้ทานบนแบบรังนกคือดีมาก ทุกคนดูดีน่ากินมาก เนื้อนุ่มอร่อยค่ะแซ่บดีนะ ส้มตำก็รสชาติใช้ได้ค่ะ ดูบรรยากาศดิคะพระอาทิตย์ก็ตกดิน โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะเก็บบรรยากาศดูค่ะ แต่ก็โดน interrupt ด้วยการให้หยิบน้ำนะคะทุกคน แต่บรรยากาศดีสุดๆในในรังนกเลยค่ะ
It's
It's